สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์ค่ะเอ่อกมลทิพย์จันทร์สว่างค่ะ เป็นเจ้าของกิจการค่ะ คือจริงๆอะค่ะ ตอนประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอะค่ะ Lazada ติดต่อโรงงานเรามาโดยตลอดทุกๆปีนะคะ ว่าให้ชวนคุณพ่อเข้าไปขายกับ Lazada แต่ว่าคุณพ่ออะค่ะก็เอ่อไม่ค่อยเข้าใจกับการขายออนไลน์ว่าคืออะไร ผู้ใหญ่เขาจะแบบเขาจะซื้อเหรอ เขาไม่เห็นของจริงๆของเรานะคะ เราตอนนั้นทิพย์ก็ยังเรียนมหาลัยอยู่ แต่พอจบแล้วเนี่ย พอดีเพิ่งจบเลย Lazada ก็เข้ามาอีกเชิญชวน ทิพย์ก็เลยอ่านข้อมูลก่อน แล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหายเลยที่เราจะลงขายของกับ Lazada นะคะ ก็เลยชวนคุณพ่อเข้าไปคุยกับเอ่อเจ้าหน้าที่อะค่ะที่ Lazada ดู เขาก็แนะนำแล้วก็รู้สึกว่าระบบเนี่ยเข้าใจง่ายใช้งานง่าย แล้วก็น่าจะเปิดตลาดให้เราได้อีกช่องทางหนึ่ง ก็เลยเข้าร่วมค่ะ
ก็หลังจากที่ Lazada เข้ามามีบทบาทในการอ่าส่วนช่วยในการขายของเราก็ยอดขายของเราก็เพิ่มขึ้นอืมเรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราได้เจาะตลาดกลุ่มใหม่แล้วก็ตอนแรกเราไม่คิดว่าตลาดกลุ่มนี้เขาจะสนใจในตัว Product ของเรามากขนาดนี้ก็ทำให้มียอดที่เยอะขึ้นเห็นตัวเลขได้ชัดเลย เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปแล้วก็เขาเอาเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันมากขึ้นก็ดูได้จากที่ว่าทุกคนในยุคสมัยเนี่ยเขาจะมีมือถือติดตัวแล้วก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่เขาจะมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้ในมือถือก็อันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงตัวเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดต้องรอให้เขาเดินจนกว่าจะมาเจอร้านเราเนี่ยอาจจะได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตอาจจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราก็ดูแบบนะคะ แล้วก็ออกแบบ แล้วก็ไปคุยกับช่าง pattern นะคะ แล้วก็ลองขึ้นตัวอย่างมา หาผ้า หาวัตถุดิบ หาอะไหล่อะค่ะ
ก็สำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้าร่วมกับ Lazada ดีหรือไม่ดีผมว่าการเข้าร่วมกับ Lazada มันมีผลมีผลดีมากกว่าที่คิดเพราะว่าทาง Lazada เขาวางแผนการตลาดทุกอย่างมาให้เราพร้อมอยู่แล้วเราเพียงแค่เอาสินค้าไปให้เขาแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะดูแลในเรื่องส่วนของการขายซึ่งเราก็จะมีเวลามาพัฒนาตัวสินค้าของเรามากขึ้นจะได้ไปโฟกัสที่ตัวสินค้าไม่ต้องไปสนใจเรื่องยอดขายเพราะว่าทาง Lazada เขาดูแลเราในส่วนนี้
<laughs>